ดื่มง่าย วิตามินซีสูงค่ะ เราจะสามารถเก็บไว้ทานเองก็ได้นะ หรือใครอยากจะทำขายได้เลยค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยเช่นเคยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยก็มีน้ำเสาวรสมาฝากค่ะ เราจะต้มน้ำเสาวรสของเรายังไงให้อร่อยค่ะ เคล็ดลับไม่ยากเลยนะ เพิ่มความหอมด้วยใบเตยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้ใบเตยสิบใบค่ะ หั่นเป็นท่อนเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หกร้อยกรัมนะ น้ำค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นน้ำสะอาดสองขวดนะ ซึ่งจะเป็นสองขวดตัวนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ สองขวดค่ะ แล้วก็เสาวรสค่ะ นี่เลย อุ๋ยจะใช้เสาวรสทั้งหมดสี่กิโลนะคะ แต่เดี๋ยวค่ะ เพราะว่าบางครั้งนะเสาวรสค่ะ มันหนักที่เปลือกด้วยนะ บางครั้งผ่าออกมาแล้วเนื้อข้างในน้อยค่ะ มันแห้งนะ เดี๋ยวอุ๋ยอ่ะแกะเสร็จอุ๋ยจะนำมาชั่งอีกรอบนึงค่ะ หลายๆคนคงสงสัยว่าเสาวรสที่อุ๋ยโชว์มันถึงสี่กิโลหรอ อุ๋ยโชว์ไม่หมดนะ นี่ส่วนที่เหลืออยู่นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำมาล้างน้ำเลยนะ ซึ่งอุ๋ยก็จะล้างและแช่ในน้ำค่ะ ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ นี่ค่ะ เพื่อล้างพวกสิ่งสกปรกออกนะ ก่อนที่เราจะนำมาหั่นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะอุ๋ยก็จะล้างน้ำสองรอบค่ะ เราก็มาต้มน้ำเชื่อมกันค่ะ โดยที่อุ๋ยนะ จะเทน้ำลงไปสองขวดนะ อุ๋ยเทรอไว้แล้วค่ะหนึ่งขวด แล้วอุ๋ยจะเทเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะ เป็นสองขวดค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หกร้อยกรัมนะ และเกลือนะ สี่ช้อนค่ะ สี่ช้อนชานะ แล้วเราก็จะคนนะเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เรารอให้น้ำตาลทรายละลายนะ ไม่อย่างนั้นค่ะ ถ้าเราไม่คนน้ำตาลทรายก้นหม้อจะทำให้มีกลิ่นไหม้นะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราคนนะ คนจนน้ำตาลทรายละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายเราก็จะต้มทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ ให้เราหั่นเสาวรสนะ เห็นไหม นี่ค่ะ แล้วเราก็ตักส่วนของเนื้อออกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราต้มมาห้านาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าประมาณเท่าไหร่ นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลนะ ประมาณนี้เลยค่ะ และนำมากรองเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราพักนะ ให้น้ำค่ะ เริ่มอุ่นๆค่ะ ให้เรานำมากรองเลยค่ะ ให้เรากรองส่วนของใบเตยออกเลยค่ะ ให้เรานำส่วนที่เป็นกากของเสาวรสนะ ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กรองอีกรอบนึงเลยค่ะ ซึ่งหนูก็เทกลับเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำค่ะ น้ำนะที่เราต้มน้ำใบเตยกับน้ำตาลไปแล้วนะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำในหม้อใหญ่นี้จะหมดนะ นี่ค่ะ ทำไมอุ๋ยถึงไม่ใส่ลงไปเลยทีละเยอะๆ มันจะทำให้เรากรองยากนะคะ ให้เราค่อยๆทำไปค่ะ หลายๆรอบแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้น้ำเสาวรสของเราเข้มข้นนะ และเวลากรองค่ะจะง่ายค่ะ นี่นะ อุ๋ยก็จะเปลี่ยนหม้อค่ะ เพราะหม้อมันเริ่มเล็กลงแล้วนะ อันนี้ก็คือน้ำที่อุ๋ยกรองตั้งแต่รอบแรกแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำนะ ที่เราใช้ต้มน้ำตาลแล้วก็ใบเตย ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวรอบแรกเลยนะ เทลงไปเลยค่ะ เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้นะ เราก็ได้น้ำเสาวรสแล้วค่ะ เราก็นำมาบรรจุขวดกันเลยค่ะ เรามากรอกกันเลย ดื่มง่าย วิตามินซีสูงค่ะ เราจะสามารถเก็บไว้ทานเองก็ได้นะ หรือใครอยากจะทำขายได้เลยค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ สามารถเก็บไว้ได้หนึ่งอาทิตย์นะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ